สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2568 สมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยมีหนังสือแจ้งเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เปลี่ยนแปลงวิธีสมัครสมาชิกฌกสอสม เริ่ม 4 ธันวาคม 2568 เป็นต้นไป ก็จะอ่านหนังสือนี้ให้ฟังนะครับ เพราะว่าหนังสือนี้สมาคมฌกสอสมแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทุกจังหวัดให้ทราบแล้วเพื่อแจ้งอสม ทราบ เรื่อง การเปลี่ยนแปลงวิธีการสร้างใบสมัคร สมาชิกฌกสอสมกลุ่มอสมในระบบออนไลน์ใหม่ รายละเอียดหนังสือเป็นดังนี้นะครับ ตามที่คณะกรรมการสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยมีมติในที่ประชุมครั้งที่ 5/2566 เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2566 ให้อสม ประสงค์สมัครเป็นสมาชิกของสมาคม ต้องสร้างใบสมัครในระบบออนไลน์ก่อนจะสั่งพิมพ์ใบสมัครออกจากระบบและส่งใบสมัครมายังสมาคมโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคม 2566 เป็นต้นไปนั้น ทั้งนี้การสร้างใบสมัครสมาชิกในระบบออนไลน์ทางสมาคมพบปัญหาคือ ข้อมูลที่บันทึกในระบบไม่ถูกต้องหรือไม่ตรงกับเอกสารแนบที่สมาคมกำหนดให้ผู้สมัครอัปโหลด ไฟล์เอกสารแนบที่อัปโหลดไม่ชัดเจนหรืออัปโหลดไม่ถูกต้อง รวมทั้งผู้สมัครยังต้องส่งเอกสารแนบทั้งหมดมายังสมาคมอีกครั้งซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ส่งผลให้เกิดข้อผิดพลาดของเอกสาร และทำให้การสมัครไม่สมบูรณ์ในครั้งแรก สมาคมจึงขอเปลี่ยนวิธีการสร้างใบสมัครสมาชิกในระบบออนไลน์ของอสมให้เป็นรูปแบบเดียวกัน กับการสมัครคู่สมรสดังนี้ สำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็คือเจ้าหน้าที่รพสตเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ที่เป็นผู้รับผิดชอบงานด้านอสมนะครับ ให้ทำ 1ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการสร้างใบสมัครผ่านระบบ Cremation Staff ในหัวข้อใบสมัครอสมคลิกที่สร้างใบสมัครอันนี้เจ้าหน้าที่ทำให้อสมในระบบออนไลน์นะครับ เดี๋ยวอ่านหนังสือเสร็จจะอธิบายให้ฟังอีกครั้ง 2. กรอกข้อมูลตามแบบฟอร์มให้ครบถ้วนได้แก่ข้อมูลของผู้สมัคร ข้อมูลการหักเงินข้อมูลผู้รับเงินสงเคราะห์ 3. สั่งพิมพ์หนังสือ แสดงความยินยอมให้หักเงินลงลายมือชื่อผู้สมัครและพยาน 4. อัปโหลดเอกสารตามที่สมาคมกำหนด โดยระบบจะตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลด้วยระบบ OCR 5. เมื่อบันทึกข้อมูลการสมัครในระบบเรียบร้อยแล้ว ให้เจ้าหน้าที่สั่งพิมพ์ใบสมัครและให้ผู้สมัครและเจ้าหน้าที่ผู้รับรอง ลงลายมือชื่อให้ครบถ้วน จากนั้นสแกน หรือถ่ายภาพใบสมัครอัปโหลดลงในระบบอีกครั้ง หากผู้สมัครยังไม่ได้ยืนยันตัวตนในไลน์ จะไม่สามารถ พิมพ์ใบสมัครได้ 6. จัดส่งเฉพาะใบสมัครฉบับจริงในวงเล็บจำนวน1แผ่นเท่านั้น ที่ลงลายมือชื่อครบถ้วนแล้วมาที่สมาคมเพื่อดำเนินการนำเข้าระบบตามขั้นตอนของสมาคมต่อไป 7. กรณีที่ระบุความเกี่ยวข้อง เป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูหรือผู้อุปการะเลี้ยงดู หรือผู้อยู่ในอุปการะเลี้ยงดูให้ทำหนังสือรับรองผู้รับผลประโยชน์ในวงเล็บฌกสสม8สำหรับสมาชิกที่ยังไม่เสียชีวิตแนบมาพร้อมใบสมัคร 8. ห้ามเขียนแก้ไขหรือขีดฆ่าชื่อผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ในใบสมัครโดยเด็ดขาดหากประสงค์จะเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมผู้รับเงินสงเคราะห์ให้ทำหนังสือแจ้งขอเปลี่ยนแปลงผู้รับเงินสงเคราะห์ในวงเล็บฌกสอสม3แนบมาพร้อมกับใบสมัครเท่านั้น อันนี้ในส่วนของเจ้าหน้าที่ทำตามนี้นะครับ ในส่วนของอสมครับ 1. เข้าไปที่เบอร์ใบเว็บฌกส-อสม.com ไปที่เมนูสมัครสมาชิก 2. กรอกเลขประชาชน13 หลักของผู้สมัครเพื่อเข้าระบบ 3. กรอกข้อมูลตามแบบฟอร์มให้ครบถ้วนได้แก่ ข้อมูลของผู้สมัคร ข้อมูลการหักเงินข้อมูลผู้รับเงินสงเคราะห์ และกดบันทึกข้อมูลให้ยืนยันตัวตนใน LINE OA ของสมาคมในวงเล็บ ID Line @chapa 4. ผู้สมัครติดต่อเจ้าหน้าที่รพสต.หรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานต้นสังกัดเพื่อให้เจ้าหน้าที่สร้างใบสมัคร 5. เจ้าหน้าที่สั่งพิมพ์หนังสือยินยอมให้หักเงิน ลงลายมือชื่อผู้สมัครและพยาน 6. เจ้าหน้าที่อัปโหลดเอกสารตามที่สมาคมกำหนดโดยระบบจะตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลด้วยระบบ OCR 7. เมื่อบันทึกข้อมูลการสมัครในระบบเรียบร้อยแล้วให้เจ้าหน้าที่สั่งพิมพ์ใบสมัครและให้ผู้สมัครและเจ้าหน้าที่รับรอง ลงลายมือชื่อให้ครบถ้วนจากนั้นสแกน หรือถ่ายภาพใบสมัครอัปโหลดในระบบอีกครั้งหากผู้สมัครยังไม่ได้ยืนยันตัวตนในไลน์จะไม่สามารถพิมพ์ สมัครได้ ไลน์สมาคมฌกสอสมผู้สมัครจะต้องเป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมด้วยก่อนนะครับ จึงจะสามารถพิมพ์ใบสมัครได้ ข้อ 8 จัดส่ง เฉพาะใบสมัครจริงจำนวน1แผ่นเท่านั้น ที่ลงลายมือชื่อครบถ้วนแล้วมาที่สมาคมเพื่อดำเนินการนำเข้าระบบตามขั้นตอนของสมาคมต่อไป 9 กรณีที่ระบุความเกี่ยวข้องของผู้รับผลประโยชน์นะครับกรณีที่ระบุเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูหรือผู้อยู่ใน อุปการะเลี้ยงดูให้ทำหนังสือรับรองผู้รับผลประโยชน์ในวงเล็บฌกสสม8สำหรับสมาชิกที่ยังไม่เสียชีวิต แนบมาพร้อมใบสมัคร 10 หากมีการ หากมีการเขียนแก้ไขหรือขีดฆ่ารายชื่อผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ในใบสมัครให้ทำหนังสือขอแจ้งเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์ ผู้รับเงินสงเคราะห์ในวงเล็บฌกสสม3แนบมาพร้อมกับใบสมัครด้วย ทั้งนี้การปรับเปลี่ยนวิธีการสร้างใบสมัครสมาชิกในระบบออนไลน์ดังกล่าวจะเริ่มใช้ในวันที่ 4 ธันวาคม 2568 เป็นต้นไปนะครับ จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบขอแสดงความนับถือ นายจำรัดกำรอดอุปนายก 2 ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย อันนี้ก็เป็นหนังสือที่สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องในระดับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยแล้วนะครับเพื่อที่จะ ให้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ในระดับสสจ.ซึ่งเป็นศูนย์ประสานงานสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยทุกจังหวัดแจ้งและเจ้าหน้าที่ระดับรพสตเจ้าหน้าที่ระดับโรงพยาบาลทุกแห่งที่เกี่ยวข้องกับอสมนะครับเพื่อทราบ เพื่อที่จะให้อสมที่ยังไม่สมัครถ้าจะสมัครต้องทำตามระบบนี้นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่รพสตก็คงจะแจ้งอสมที่ยังไม่สมัคร ให้ทราบถึงวิธีการสมัคร ใน ลำดับต่อไปนะครับ เพราะนั้นทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ สมาคมฌกสอสมแจ้งการเปลี่ยนแปลงวิธีการสร้างใบสมัครสมาชิก ฌกสอสม ในกลุ่มอสม นะครับที่ยังไม่สมัครต้องสมัครตาม ที่หนังสือนี้แจ้งนะครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงวิธีการสร้างใบสมัครในระบบออนไลน์ ใหม่นะครับเริ่มใช้ 4 ธันวาคม 2568 เป็นต้นไปครับ สำหรับคลิปนี้อ่านหนังสือให้ฟังไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าว่าพี่น้องอสมท่านใดไม่เข้าใจก็ดูคลิปต่อไปคลิปต่อไปจะไม่อ่านหนังสือแบบนี้ จะอธิบาย โดยภาษาพูดแบบชาวบ้านชาวบ้าน สู่กันฟัง แบบไม่ต้องอ่าน เป็นตัวอักษรทุกตัวอักษรตามหนังสือนะครับ รอดูคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ